ถ้าอาบได้อย่างนี้ทุกวันนะก็ประหยัดน้ำไปได้เยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห ของน่ากินทั้งนั้นเลย เอาไปกินแทนข้าวเย็นได้เลยนะเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ย คุณทำไมของหล่นเกินกาดแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย โจรขึ้นบ้านเปล่า
โอ้ยขโมยอะไรกันล่ะลูก ก็มีแต่ป้านี่แหละเฝ้าบ้านให้เนี่ย ของที่ตกเนี่ยสงสัยลมมันพัด ขอโทษนะที่ป้าไม่ได้ช่วยเก็บเพราะว่าป้าปวดหลัง
อ๋อ ขอบคุณมากๆนะคะคุณป้าที่คอยดูแลบ้านให้อะค่ะ
โอ้ยป้าเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ย
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรจ้า คุ้มเลยกูวันเนี้ย
โห ลมแถวนี้มันแรงนะ ถุงเปิดหมดเลย
เดี๋ยวคุณเอาไม้กวาดมาเก็บกวาดด้วยนะ ไม่เป็นไรช่างมัน
ครับ คุณ ใกล้ได้เวลาไปในเมืองแล้วนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวรีบไปกัน
ไป
ไป
เอ้า ใครมา
ไปดูกัน
อ้าวป้ามาทำอะไรครับเนี่ย
ก็มาหาพวกเธอนั่นแหละไม่รู้ว่ากินข้าวกินปลากันหรือยัง
อ๋อ ยังไม่ได้กินเลยครับ
แล้วนี่จะออกไปไหนกันหรือเปล่าเนี่ยให้ฉันมาเฝ้าบ้านให้ไหม
เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปในเมืองอะค่ะป้าคุณป้าจะมาเฝ้าบ้านให้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่พวกเธออะไปทำธุระให้สบายใจกันเลยนะไม่ต้องห่วง ถ้าจะไปอะเรียกฉันนะเดี๋ยวฉันจะรีบมาเลย
คุณ ให้แกเฝ้าบ้านให้เนี่ย จะดีเหรอ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยคุณบ้านเขาก็อยู่แค่นี้เอง แล้วก็บ้านอะถ้ามีคนอยู่มันก็ดีกว่าไม่มีคนอยู่ใช่ไหม
อ่ะ
อย่าคิดมากนะ